เจ็บตัว โอ้โคตรเบาเลย อะไรวะเนี่ย หัวแตก เออลุกสิครับ อยู่ไหนวะ เราไม่สนใจหลังครับ เราสนใจหน้า ดีดีเป็นไง มันมันมันแบบโหดกว่านั่งตั้งไอวอลไง โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาพบกับผมอ้ายกักกี้อีกเช่นเคย เออถึงเราจะห่างหายกันไปนานกับ ฟรีไฟในคอม แต่วันนี้เราก็จะมาลอง เอ่อรื้อฟื้นดูนะครับว่าเราจะเล่นได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมใหม่นะที่ผม เอ่อใช้อยู่เป็นไม่ใช่ BlueStacks แล้วนะ มา เริ่มกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะฮะเราก็ได้ไปอยู่ในเกมแล้วนะ เออ นี่ดีกว่าฟาร์มโทเปีย เราเคยไปนะตอนนี้เราเราชอบไปสุดละ มีสามสิบสองคนเหมือนเดิมนะ มาแล้วไม่ได้เล่นนานนาน ตอนนี้นี่คือแบบอืมทุกคนก็ ตั้งปุ่มอะไรก็ไม่รู้ ปุ่มบัง ปุ่มตั้งไอวอลอะไรก็ไม่รู้ ไออันนี้ผมก็จะใช้นี่ ไปเลยดีกว่า เอ๊ะ โดนหนึ่ง เจอ เฮ้ยเกาะเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ เกาะโคตรตึง เอาละเออโดนตุย มาดิมาดิอ้าว เออ เออ แตก นะเข้า แตก เอ๊ะเจอแล้ว
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เจอตัว โอ้โคตรเบาเลย อะไรวะเนี่ย เบาจัดเอ้ย แตกหนึ่ง มาอีกตัว หัวแตก หัวแตก แม่ยังคมอยู่ครับเนี่ย เฮ้ยโท โทรก่อนนะ ปกติผมเล่นกับเพื่อนผมชอบเรียกขี้เป็นก้อนเลย แต่มันไม่ดีเลย เดี๋ยวผมรู้แล้วผมหนักอะไรเออ เออ เออลุกสิครับ อยู่ไหนวะ เราไม่สนใจหลังครับเราสนใจหน้า ลนอ้าว นี่กดมั่วเลยนี่ เออ เอ้ skill skill อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยลนอีกแล้ว พอดีปุ่มมันใกล้กัน <coughs> เฮ้ยจุ๊บ ไปไหนวะ เออพอดีลนนะเออ ไม่ได้เล่นนานนะ ตัวนี้เรามี skin นะ เล่นตัวนี้ก่อน นี่นี่ โอ้นี่แบบมาแนวไฮไลท์ไฮไลท์เลยนะ เออเออ เฮ้ยสำเนียงบ้านเกิดหลุด ดีดีเป็นไงมันมันมันแบบ โหดกว่านั่งตั้งไอวอไง เรานอนตั้งครับ ไม่มีใครแบบใช่ผมผมตึงกัน ไอเขาใส่แบบนี้วะ ลูกสองคู่ เอ้ยมีมีตัวยิงกันนะมีตัวยิงกัน เจอแล้ว โอ้ยอย่างเยอะ อย่างเยอะเลย โอ้ โอ้ยไม่ตายสักตัวเลยอะไรวะเนี่ย ขนาดเอามาโล่มาเนี่ย ถ้าไม่เอามาแม่ จะไม่ขนาดนี้ ไม่ตายสักตัวฮะท่านผู้ชมฮะ ปิ้วเออ โอ้ย เออเออ ลุงกันคักลุงกันแน่แท้ลูกพี่ เออ ไม่ เออ เก็บเมาดิครับลูกพี่เก็บแล้วเนี่ย โอ้ย เวอร์จัด เดี๋ยวหนึ่งตัว ปับ เฮ้ยเฮ้ย แม่ แหลกเออ ขอความโอ้ยแจ้งเตือนฟรีไฟ แจ้งเตือนฟรีไฟตอนเล่นฟรีไฟอย่า แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว จะหล่นทับหัวเราไม่ได้ เราไม่ยอม ไปไหนแล้ว เจอเร็ว โอเคครับกินไก่ไปครับตานี้